สวัสดีทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาชมนะครับ ไม้มงคลที่ ขายดีในสวนของเอประจักษ์ชัยนะครับ ก่อนที่จะ มารู้จักกับไม้ชนิดนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามเป็นแรงใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ กับช่องน้อยๆของเอประจักษ์ชัยครับ นี่คือเลดคองโกครับ หรือ เรียกตามภาษาไทยก็โคตรรวยนะครับ ขายดีนะฮะเนี่ย กระถางไซส์นี้ผมขายอยู่350 บาทนะครับ ดูฟอร์มกอใหญ่มากนะครับ สวยงาม ชื่อของเขาคือโคตรรวยครับ หรือว่าเลดคองโก ใบเงาสวยครับ ใบนี้สวยแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เอาน้ำมันหรืออะไรมาเช็ดนะฮะ มีอยู่ด้วยกัน2กระถางครับ นี่ก็เหมือนกันครับ โคตรรวยนะครับ ขายในราคา350 บาทนะครับ ยกกระถางใหญ่ๆสวยๆไปเลยครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับปลูกอะไรก็ สวยงามแต่ก็ต้องระวังหนอนเพลี้ยแมลงฮะ ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษนะครับ นี่คือ บอนฮาวายเอียนพันธุ์นะครับ <laughs> อันนี้แบ่งลูกไปประมาณ 5-6 ต้นแล้วนะครับ กำลังแทงหน่อขึ้นมา แล้วก็มีไม้ด่างอยู่ด้านหลังครับเนี่ยเป็นหญ้านะครับ เคยทำคลิปไปหลายครั้งนะฮะ ตอนนี้ตัดข้อออกไปก็ไปชำนะครับเนี่ย ไปชำติดหลายข้อเลยนะครับ ชำข้อได้นะครับ ใครที่สนใจนะฮะอยากจะได้ หญ้าชนิดนี้นะครับ นี่ครับ150 บาทรวมส่งนะฮะ ก็ทักเฟซมาครับเฟซเอประจักษ์ชัยนะครับ เลี้ยงง่ายครับ แล้วเขาจะมีด่างแบบติดชมพูด้วยนะครับ นี่คือข้อที่ผมตัดออกนะครับนี่ ครับ ตัดข้อออกไปชำ ด่างทุกใบนะครับด่างทุกใบ แล้วพอใบเขาแก่ตัวมาเนี่ยจะติดชมพูครับ นี่ครับ ดูครับ ด่างทุกใบนะครับนี่เพิ่งแตกขึ้นมาใหม่นะฮะ แล้วก็มีขึ้นมาอีกเป็นสีเผือกครับนี่ ด้านล่าง ชำข้อได้นะครับไม้ชนิดนี้นะฮะ เพราะว่าผมได้เอาไปชำประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับรู้สึกว่า ใบเขาก็ ไม่เหี่ยวครับไม่เหี่ยว นี่นะครับ ไม่เหี่ยวนะครับ ดูครับ ถ้าโดนแดดเขาจะด่างนะครับเขาจะด่างมากกว่านี้ ชำไว้สีกระถางครับติดหมดนะครับ นี่คือชำจากข้อ พาชมบอนชนิดต่างๆครับนี่เป็น แบคคารอนนะครับ ซื้อมาในราคา100 บาทครับตอนนี้ลงแล้วนะฮะแต่ก่อนซื้อมา600 บาทตายนะครับ มืดแล้วนะครับ เสน่ห์จันทร์ก็สวยงาม พาชมครับสวนบ้านๆของเอประจักษ์ชัยนะครับ ใครอยากจะได้ต้นไม้ไปประดับบ้านนะฮะหรือว่า ทำเป็น ร้านกาแฟครับ อยู่ที่บ้านเดื่อตำบลบ้านเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ แวะเข้ามาชมได้ครับไม้ราคาหลักร้อยนะฮะ นี่ก็ เศรษฐี รวยทรัพย์สีทองครับ ว้าวต้นใหญ่มากนะฮะ เลี้ยงข้าวเดียวครับพี่น้องครับ ดูนะฮะเลี้ยงประมาณ3 เดือนนะครับ ต้นนี้ ใบใหญ่มากๆครับ สวยงาม นี่ก็ เศรษฐีรวยทรัพย์นะครับเหมือนกัน จะคล้ายเลดคองโกนะครับ แต่ใบเขาจะกลมมนนะฮะ จะคล้ายกับโคตรรวยครับ แต่โคตรรวยเขาจะ ลักษณะดำกว่านี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็พามาชมสำหรับ ไม้มงคลชนิดต่างๆนะครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะฮะใครที่สนใจอยากจะได้ ไม้มงคลหรือว่าบอนนาด่างครับ ก็ ติดต่อเอประจักษ์ชัยมาได้นะครับ การจองด่าง นี่ครับ บอนนาด่างครับเพิ่งเอาโคนมาใส่นะ เพื่อที่จะให้รากเขา เดินดีกว่านี้ครับ ลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นติดตามเป็นแรงใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ